สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับพามาอยู่หาอยู่หากินนะครับ หาอยู่หากินนะครับ ตกเบ็ดตกปลานะครับหนองปลาไหลนะครับ อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล อำเภอปลวกแดงครับ กับทีมงานครับ อยู่เหมาะๆแม่ๆนะครับ
ขาดข้ามือไหมงงเลยว่าสงสัยสิเขาปาก เขาเขียวมันบ่คือ
ครับ
ขาดข้ามือเลยไหมเสือ
บรรยากาศตอนเช้านะครับ อากาศดีครับ สำหรับยุคโควิดนะครับ
โควิดเป็นเหตุ
โควิดเป็นเหตุต้องออกมา ไปใส่บ่ได้ครับ ออก ออกมานั่งเล่นอยู่หนองนะครับ
เออสลางข้าเงี้ยมาเด็ดตัวมานี่วะ
หนองอ่างเก็บน้ำนะครับ
ปัดอยู่ผู้เดียวเลยว่ะ
ตกปลาครับ
วัดอยู่ผู้เดียวอ่ะดึงอยู่ผู้เดียว
เออ
เนี่ยบรรยากาศเช้าๆนะครับ ครับเซียนจิ๋วครับ กำลังลงเบ็ดครับ ตื่นสาย นี่ครับเพิ่งเพิ่งลงเบ็ดกันนะครับ
ว่าแต่มันว่าแต่ขอจะเฮ็ดสูตรขึ้นมื้อนั้นเถอะ มื้อนั้นน่ะห้องไห้หากันนะมื้อนั้น
สิได้บ่ได้ยังไงฮะ เดี๋ยวติดตามครับ เพิ่งลงเบ็ดเสร็จนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามครับ ว่าสิมานบ่มานมื้อนี้ รอติดตามนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
ได้บ่ได้มือตักเด้อบาทเนี่ย
ตัวแรก
โอ้ยว่าซั่น
ครับ คันหลุดรอบนี้
ครับ
มือว่างมือว่างสวิงเลย
ตัวแรกของเช้านี้นะครับ ที่นั่งรอมานานครับ รอกันนานเป็น ครึ่งชั่วโมงครับตั้งแต่ลงเบ็ด มาแล้วครับ อ้าวอ้าวอ้าวหลุดเด้หลุดเด้ อุ้ย
โอ้มันขึ้นรถสละขึ้นมา
เอาว่างไว้ตีน
โอ้เงี้ยเทียบเหรอวะ
ให้เขาดึงเขารถเออ อ้าว
ดังไฟดังไฟ
มาแล้วครับปลานิล แต้มแรกครับ สวยสวย
ว่ากันเย็นบ่อยเนี่ยพวกพวกกันตายดอกนี่ปลา
เอาแล้วครับ เปลี่ยนเหยื่อได้ปลาครับ เส้นจิ๋วครับเปลี่ยนเหยื่อได้ปลา
เอาขึ้นมาเลยเบ็ดวะ
เอาครับเอาครับหมานบ่หมานกับมึงเอาเลยครับเปลี่ยนเหยื่อได้ปลา
เปลี่ยนเยอะเลยปลาเลย ต้องเมืองเปลี่ยนเยียร์แม่ง
เอามันก็ลงจมครับลงเลยปลานิ่นใหญ่ด้วยนี่ ปลานิ่นบ่ ปลานิ่นปลาโด มันคือบ่ขึ้นน้ำเลยวะ โอ้จันใช่บ่เห็นวะ นี่ครับ ปลาตะเพียนบ่เขา มันหมุนมา
ทางที่เดียวบ่
ปลาขาวเลย
ปลาขาว โอ้ยมันติดหางบ่วะ
งัดขึ้นเนี้ย
งัดขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้น ปลานิ่นครับปลานิ่นครับโอ
แก้ว
โอ้เงียบขี้บ้าดอกตอนเป็นเงียบได้ปลาไปเลย
้
โอ้
สวยเจ้า
กับเกียบก็ดีนางไฟนางไฟ เป็นเงียบบ่เหลือัติดหางหมดเลย
คร บ โอ้ยติดหางมากครับ
ติดหางมาดอก
ยังเอาทะเลปลา
ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
เดี๋ยวขอเป็นอะไรเจอเป็นคมเดี๋ยววะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับเสียน
พักกันเด้อ
ก๊อบครับ
เอาพี่เอาพี่เอาพี่เอาห่างพี่มันมันต้องห่างกันนะ
ก๊อบครับมามาแล้วครับ มารุ้นกันครับมาลุ้นกัน
ไปอยู่ปะโดปะเฮ้ยปนินวะ
มันนี่ตัวนั้นนะ
ปลานินปลานินครับปลานินครับ
โอ้
แจ้ว
โอ้นี่ตัวนี้วะ
มันสอบมาได้
ครับ
ไปเลยโอ้ thank you
อีกหนึ่งหางครับ
มันมีเดียวเนี่ย
คุณว่าคนยังกี่
ไปตกคือรถน้ำนั่นอีกเด้
โอ้ยรถดีมันนี่เศร้าจ้ะ
อ๋อหลุดแล้วหลุดไป
ครับ
หมอรู้ยังไง
หลุดเรื่องนี่ดี
เอ้ยรู้หรือว่า
ช่วงนี้เงียบครับช่วงนี้เงียบ
มันจะเจ็ดโมงครึ่ง
ครับ
ตอนนี้รุ่นแดดออกได้แดดออกมีรุ่นอยู่ได้แดดออก
ฟ้าครึ้มครับช่วงนี้
มันนั่นก็สิบเอ็ดโมงนี่จะแดดเมื่อน่ะ
ปลาเงียบครับหยุดกินแล้วครับ
บ่มีดอกคนบายบ่เนี่ย
พอดี
อาจสิครึ้มอยู่อาจสิบ่ตกดอกแต่สิครึ้มเนี่ย แต่ว่าร้อยให้แดดออกเนี่ย
ตอนนี้เงียบนะครับตอนนี้
นั่นเล่นอะไรนี่
โอ้ไปเกี่ยวอย่างตีผมนี่แหละ
ปลาพอกินเบ็ดเลยครับ
แต่เมื่อผมเห็นบ่ได้ได้อยู่เด้อ
นั่งรอต่อไปครับ
คุ้งก็ได้
เปลี่ยนเหยื่อตีไหมครับ รออีกต่อไปครับ ความอดทนครับตกปลา เอาแล้วเอาแล้ว
นี่มาแล้วเสียงเงี้ย
ตั้งแต่รออยู่นานๆครับ
ไปไกลได้ไหม ไกลที่นี่ไหม
นะครับ รอคอยมานานแล้วครับ
ยืดยืดแล้ว
มันกดแชร์เลยว่าตัวนี้
ไหนเนี่ย
เฮ้ยงัดงัดออกมาเลยมันของของห้องมาดิ
มาเมีย
โอ้ใจเย็นๆงัดมาได้
มันจะดูอ๋อ
โอ้ยว่ามันโดเลยเว้ย
เอาสองหนึ่งร่องเอาสองหนึ่งร่อง
ดังไฟเลยไปเลยดังไฟเลยนะ
มันคือกดคือว่าขึ้นน้ำเลยวะ โอ้ยมันรวบพูพูไปไปเลย
โอ้ยมาเลยพูดเลยพูดเลย พูดเลยพูดเลยพูดเลย
หมดทุกคันเลยวะ
โอ้ยบอกแล้วบอกแล้ว
ดังไฟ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 
ชะโดชะโด
สองล่องสองล่องสองล่อง
เอางัดขึ้นมา มันดีดีใส่ตามันดิ ตัก
เออเดี๋ยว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 เบิ่งเดี๋ยวก่อน
พี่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 ต้องพี่
จะเฝ้าลากไป ถามบ่ ถามได้เออ
ดังไฟดังไฟดังไฟ
ดังไฟเลยมาดิ
ดังไฟเลย
โอ้
กับแก้มมาแล้ว กับแก้มเขามาแล้วเนี่ย
โอ้ใหญ่ครับ
วางเลยเจียว โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดคลิปคลิปอยู่
ฟังเลยฟังเลย
เดี๋ยวมีคลิปอยู่เดี๋ยวคลิปใหม่
เอาเนี่ย ชะโดชะโดว่าแล้ว
ถือไว้ถือไว้
มีคลิปเสียเสียเนี่ยเว้ย
มันบ่ขึ้นหัวเนาะ
อ๋อได้ตีเบียร์ไหม
ครับก่อนกลับครับ ก่อนกลับพากันอ้อยปลา
โอ้ยหนักวะ
ครับ นี่ครับ
ตั้งดีๆเด้อ
นี่ตกวันเด้อ
มันมัน แต่มันความลงมานี่เพื่อว่าจบเลยเด้
เฮ็ดดีๆเด้อ
ยังวะ
มานี่มานี่มานี่พี่
นี่ครับ
มาพี่เอก ขึ้นมาเลยเพิ่งไป
เออ
ให้อาหารปลา
อยู่มาจังหน่อย
อันซ้อมมันขาดเลยติ
พอ
โอ้คือเป็นตะหนักหัวหัวทิ่มแท้ ได้บ่
เอาเนี่ย ขวดได้ได้เอาเนี่ยใช้ซื้อขวดไปได้ลอง เอากี่ขวดญี่ปุ่น
ลองไหนลองขึ้นนะ
เออลองลองซื้อขวดที่สองนี่
มันก็เล่งเอาตัว เล่งมาไหนอยู่ในน้ำ
นี่กูกูตัวกูเลี้ยงเมื่อไหร่เมื่อกี้
อืมเอาก็ ไปทางไหนบัดนี้
เอาไปเอาซื้อซื้อขวด
หน้าที่เจ้าของตัวหน้าบาร์เจ้าของตัว
เอาใช้ซื้อขวด
ซื้อขวดวะ
ครับ เอาห้ำเอาขนมปังลง
น้ำเต็มเรือเลยไหม
อ้อยปลายนะครับไม้
เนี่ยยังบ่เตียกไว้เถอะวะ
มันเอาจะนี่เนาะ
ไม้ตกปลานะครับ ตกเสร็จก็อ้อย
เลิกเอาถุงดิเขาสอบดิ
โอ้เหลือห้าหมื่นนี้เหลืออยู่
เดี๋ยวอยู่ว่า
ต้องสอบคนนี้กัน ลงซื้อต่างฟังกันได้พวกนี้
ครับอีกสอบหนึ่งครับสองสอบ
เออยังนอกบาทเนี่ย
ของ เห็นบ่ของเชือกวะ
หยุดแล้ว
ตาเดียว
เอ้างับไปนะมันก็ไปถือกสอบแรกตัว
อ๋อสไลด์คุณ เมื่อกี้ตึงเมื่อกี้แล้วแถมไฟย้อนขวดเมื่อกี้นี่
อยู่ก็ตาเก๋
ฮะ
เมื่อกี้แถมขวดไม่ได้เมื่อกี้นี่
บ่
ไม่ใช่ลงที่ลงที่ขวดไม่ได้นั่นน่ะ สอบไม่ลงที่ขวดเลย
ได้ขวดเลยบ่
เนี่ย
ครับ วางอาหารนะครับรอปลาเข้าไม้ตก
ไปอะไปใส่ขวดเลยมา ใส่ขวดเลย ตอบเนี่ย
หัวเรือก็เป็นตาจิ้มน้ำแต่
เอาคือเอาลงมาเดียวกันเลยเตี๋ย
บ้าจี
โอ้นั่นสอบแรกเนี่ยคน
แถวแถวขวดไหม
เอาลงเลย ฮึบโอ้
เออพอเมื่อกี้ หุ่นตอนแรกหุ่น ดึงขวดไหมเมื่อกี้นี่เห็น
ไปช่วยท่านแข็งแรงอย่างไรไปช่วยท่าน
โอเค โอเค ครับลงสองสอบแล้วครับ สอบที่สองลงไปแล้วครับ
ฮะ
โอเคครับ
มันลงสิบ่ หรืออยู่นั่นแหละ
นี่ครับ
เวลาตีกับเสียงโชว์เอาไม่ได้ดวงดี
สนใจก็มาตกได้ครับ
แต่แต่เอา
ถอยให้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ